สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่จิ๋มมาเก็บลูกแอปเปิลนะคะหลังบ้านค่ะ ซึ่ง เมื่อคืนฝนตกนะคะ แล้วก็หล่นเยอะมากเลยค่ะ จะพาไปทำแอปเปิลพายค่ะ เดี๋ยวตามพี่จิ๋มไปดูวิธีการทำแอปเปิลพายของพี่จิ๋มนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
เมื่อได้แอปเปิลมาแล้วนะคะนำมาล้างค่ะ แล้วก็ปอกเปลือกนะคะ เอาเนยนะคะใส่ไปในถาดที่เราจะทำแอปเปิลพายค่ะ ให้ละลายนิดหน่อยค่ะ ปอกเปลือกออกแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเนยละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ยกขึ้นมาค่ะ เอามาวางไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาแอปเปิลที่ปอกแล้วนะคะ เอามาหั่นค่ะ หั่นเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอานี้ออกทิ้งนะคะ แล้วเราก็หั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้ค่ะนะคะ เล็กๆแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราหั่นเป็นลูกเต๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ ถาดที่เราใส่เนยอบไว้แห้งนะคะ เราก็เอาแอปเปิลเข้าไปเทใส่เลยค่ะ นะคะ แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลไปหนึ่งช้อนโต๊ะใหญ่นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็อบเชยค่ะ อบเชย ผงนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนเหมือนกันค่ะ ช้อนนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราไม่ใส่น้ำตาลเยอะนะคะ เพราะว่า แอปเปิลก็อมเปรี้ยวอมหวาน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ไปทำหน้านะคะ อีกทีต้องใส่น้ำตาลอีกนิดนึง เมื่อเราคนเข้ากันเรียบร้อยนะคะ เราก็ตั้งไว้ เดี๋ยวเราไป ทำอย่างอื่นต่อนะคะ มาค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่แป้งสาลี่นะคะ สามช้อนใหญ่เลยค่ะ สามช้อนตวงนะคะ หลังจากนั้นเราก็ เอาเนยนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ คลุกเคล้าเข้ากันค่ะ ให้แป้งสาลี่น้ำตาลแล้วก็มันนะคะ เนยค่ะ ไม่ใช่มันเนย ให้คลุกเคล้าเข้ากัน แอปเปิลนี้นะคะ เราใช้ประมาณแปดลูกนะคะแปดลูก หลังจากที่เราคลุกเคล้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาไปวางข้างบนเลยค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ง่ายมากๆ ลองเอาไปทานดูที่บ้านทำ ทำดูนะคะที่บ้านใครมีเตาอบก็สามารถเข้าไปลองทำดูค่ะ ตอนนี้เราก็เอาแป้งเนยแล้วก็น้ำตาลที่เราคลุกเคล้าด้วยกันนะคะ เอามาเทลงบนถาดที่เราเอาแอปเปิลเรียงไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เปิดตู้ค่ะ ตู้อบนะคะ ซึ่งเราได้ทำความร้อนไว้แล้วนะคะ ใส่ตู้อบเลยค่ะ แล้วก็ปิดนะคะ ใช้ความร้อนประมาณ สองร้อยยี่สิบ ค่ะ สองร้อยยี่สิบ นะคะ ตั้งไว้ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ นี่เราตั้งนาฬิกา ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เมื่อสัญญาณ เอ่อ บอกว่า ยี่สิบห้า นาทีแล้ว เราก็สามารถจะยกแอปเปิลพายขึ้นมาได้ค่ะ จากเตาอบนะคะ ตอนนี้เราก็ได้สัญญาณเตือน ยี่สิบห้า นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแอปเปิลพายของเราในวันนี้ค่ะ เราไปดูกันค่ะ
ตอนนี้แอปเปิลพายของพี่จิ๋มก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ สีสันออกมาสวยงามมากๆนะคะ หลังจากที่ตั้งเวลา ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เราก็ปิดเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ปิดแล้วก็พักทิ้งไว้แบบนี้สักระยะหนึ่งนะคะ ปิดฝาก็ได้ค่ะ ปิดไปเลยค่ะ นะคะ เพื่อจะให้มันมีสีสันให้เข้มข้นกว่านี้นิดนึงนะคะ ค่ะ ตอนนี้พี่ก็ได้แอปเปิลพายแสนอร่อย ไว้ให้กับครอบครัวทานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปเพื่อนๆทานกันค่ะ เราสามารถทำกันได้ที่บ้านลองเอาไปทานดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่จิ๋มด้วยค่ะ สำหรับคลิปแอปเปิลพายวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ